จอดจ้าจ้าขอบคุณค่ะ เมื่อวานนั่นเมื่อวานยายจอยพาไปใส่บุเปิดไว้แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกับพ่อใหญ่ <laughs> กลับมาเห็นแต่ไปออดหลอด เอาคือส้มเงียบเงียบเบ้าอยู่คือส้มเงียบเงียบเอาไปแล้ว <laughs> พอดีพ่อใหญ่เพิ่นซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสู้กินหนนะ ขอบคุณนะคะ โอ้ ลูกโอ้ยนั่งก็โอ้ยได้แบบนี้นะ เมื่อวานนี่เอามาตั้งมองอัน คอยไปซื้อของจ้าเมื่อวานนี่โอเค เมื่อวานนี่เอาจักรมาตั้งข้างในแล้วเพิ่น ว่าเสียงมันดังนะ เสียงมันดังแห้งอีหลี ก็เลยเอาไว้ข้างนอกเลยมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ฝนลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้วเด้อ คนโก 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 25 26 27 28ขอบคุณนะคะ โอ้ พอ เสียงจักข่อยดังข่อยก็เลยบ่ได้เอาเข้าทางใน มันเป็นอันผีเสื้อเต็มเลยอันนอนคนน่ะนะสีเทาๆนะ อันโตน้อยก็เป็นโตน้อยโตใหญ่ก็เป็นโตใหญ่ นี่กำลังโตน้อยๆบินเต็มเลย ข่อยแห้งย่าน ตอนเป็นผีเสื้องามดีเลยนะอัน แล่นหยอกกันพ่น พ่น เออ โผดโพมันยามเป็นผีเสื้องามกระดอกงามกระเดียพี่น้องเอ้ย